เช้าตรู่ทุกวัน หน้าวัดบวรนิเวศวิหาร จะมีพระภิกษุเดินออกมารับบาตรเพื่อให้ประชาชนที่อยู่อาศัยบริเวณนั้นได้มีโอกาสทำบุญอยู่เป็นปกติ วันนั้น พระภิกษุรูปหนึ่งเดินเท้าเปล่า ออกบิณฑบาตไปตามถนนสายบางลำพูเช่นเดียวกับพระภิกษุรูปอื่นๆหยุดรับบาตรจากผู้ที่รอตักบาตรอยู่ทุกคน โดยไม่เลือกชั้นวรรณะ ด้วยอาการอันสำรวมสงบ แต่บุคคลที่ได้มีโอกาสตักบาตรในวันนั้น ต่างรู้สึกตื่นเต้นและปลาบปลื้มปิติยินดียิ่งกว่าวันอื่นๆพระภิกษุรูปนั้นมีฉายาว่า ภูมิพโลภิกขุ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงละราชสมบัติตามรอยพระพุทธองค์ ทรงพระผนวชเป็นพระภิกษุ เพื่อศึกษาและปฏิบัติธรรม ให้เข้าพระราชหฤทัยอย่างถึงแก่นแท้